ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เสียงกระซิบจากเงามืด podcast เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า สะพานข้ามคลองยามวิกาล คืนนี้ผมมีเรื่องเล่าที่หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อผ่านๆมาบ้าง แต่ไม่เคยมีใครอยากพิสูจน์ด้วยตัวเอง มันคือเรื่องเล่าของสะพานข้ามคลองยามวิกาล สะพานที่ใครหลายคนบอกว่า หากคุณข้ามมันหลังเที่ยงคืน คุณอาจไม่ได้กลับออกมาในสภาพเดิม เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีก่อน ณ อำเภอเล็กๆทางภาคกลาง ที่นั่นมีคลองสายหนึ่งซึ่งตัดผ่านชุมชน ผู้คนใช้สะพานไม้เก่าๆข้ามไปมาเป็นประจำ ตอนกลางวันก็ไม่มีอะไร แต่พอตกกลางคืน โดยเฉพาะหลังเที่ยงคืน สะพานแห่งนี้กลับกลายเป็นที่ที่ไม่มีใครอยากเฉียดใกล้ ชาวบ้านเล่าต่อกันว่า เคยมีอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ตกสะพานทั้งคัน ทั้งคนทั้งรถจมหายไปโดยไม่มีใครเห็นศพ และบางคืนหากคุณหยุดกลางสะพาน คุณจะได้ยินเสียงคนเรียกชื่อคุณจากใต้น้ำ ตัวละครหลักในเรื่องนี้ชื่อวุฒิ นักศึกษามหาวิทยาลัยปีสุดท้าย เขาไม่เชื่อเรื่องผีและชอบท้าทายคำเล่าลือ วันหนึ่ง วุฒิดื่มกับเพื่อนๆ แล้วเกิดคุยโตขึ้นมา ถ้าสะพานมันน่ากลัวจริงๆ คืนนี้กูจะขับมอไซค์ข้ามไปให้ดู เพื่อนๆก็แหย่กันใหญ่ อย่าบ้าเลยวุฒิ เขาเล่าว่ามีคนได้ยินเสียงเรียกนะเว้ย แต่วุฒิก็ไม่สนใจ เพราะสำหรับเขาเรื่องผีไม่เคยมีจริง คืนวันนั้นเวลาประมาณตีหนึ่ง วุฒิจึงขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่สะพานเพียงลำพัง สะพานไม้เก่าทอดข้ามคลองยาว มันเงียบสนิท มีเพียงเสียงกบร้องเป็นระยะ ลมพัดเอื่อยๆจนไม้เก่าลั่นเอียดอาด วุฒิจอดรถกลางสะพาน หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์สดอวดเพื่อนๆ นี่ไงเห็นไหม ไม่มีอะไรเลย สะพานโง่ๆเท่ามันเอง ทันใดนั้น สัญญาณอินเทอร์เน็ตกลับขาดหาย ภาพสดดับไปเฉยๆ และเสียงที่เขาไม่คาดคิดก็ดังขึ้น เสียง วุด วุด เล็ดลอดขึ้นมาจากใต้ผืนไม้ เขาใจเต้นแรง หยุดฟังอีกครั้ง เสียงนั้นดังชัดขึ้น เหมือนมีใครสักคนอยู่ใต้สะพาน เรียกชื่อเขาด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ วุฒหันขวับไปที่ราวสะพาน ก้มมองลงไปในคลอง น้ำในคลองมืดสนิท สะท้อนแสงจันทร์เพียงเล็กน้อย แต่ตรงกลางน้ำ เขาเห็น หัวผู้หญิงผมยาว โผล่พ้นน้ำขึ้นมา ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเบิกโพลงมองตรงมาที่เขา วุฒผงะถอยหลัง แต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้ เขาอยากกรีดร้องแต่เสียงไม่ออก หญิงสาวใต้น้ำยกมือขึ้นช้าๆ เหมือนจะเชิญชวนให้เขาลงไปหา ทันใดนั้น เสียงไม้สะพานด้านหลังกลับดังเอียดเหมือนมีใครเดินเข้ามาใกล้ แต่เมื่อหันไป เขากลับเห็นเงาของผู้หญิงอีกคนหนึ่งกำลังยืนอยู่กลางสะพาน ขวางทางออกของเขา ตอนนี้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังมีบางสิ่งยืนขวางไว้ วุฒทำได้เพียงกำหมัดแน่น หญิงสาวบนสะพานค่อยๆเดินเข้ามา ใบหน้าซีดขาว ริมฝีปากฉีกกว้างผิดรูป เธอกระซิบเบาๆ กลับไม่ได้แล้ว เสียงหัวเราะก้องสะท้อนทั่วสะพาน ไม้สั่นสะเทือนราวกับจะหักลง รุ่งเช้าเพื่อนๆของวุฒมาตามเขาที่สะพาน พบเพียงมอเตอร์ไซค์ที่จอดทิ้งไว้ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีร่างของเขา จนถึงวันนี้ยังไม่มีใครพบศพวุฒ แต่บางคนที่บังเอิญเดินผ่านสะพานหลังเที่ยงคืน เล่าว่าได้ยินเสียงผู้ชายร้องเรียกขอความช่วยเหลือจากใต้น้ำ และบางครั้งชื่อที่ถูกเรียกก็คือชื่อของคนที่เดินผ่านสะพานนั้นเอง ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอนในคืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ